เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องของอั้มพัชราภาที่แฟนคลับหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องทิดน้อย 2565 เป็นผลงานการแสดงภาพยนตร์ในรอบ 7 ปีของอั้มในเรื่องนี้นะคะสาวอั้มประกบคู่กับอันดาเอเวอริแฮมเป็นผลงานของค่ายหนังชื่อดังอย่างภาพยนตร์จากบริษัท M39 จำกัดแต่ล่าสุดก็มีรายงานออกมาว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกเลื่อนฉายออกไปจากเดิมมีการกำหนดเข้าฉายในโรงวันที่ 24 พฤษภาคมนี้นะคะปรากฏว่าถูกเลื่อนฉายไปเป็นปีหน้าก็คือปี 2566 ส่วนสาเหตุของการเลื่อนฉายนั้นยังไม่มีอะไรที่แน่ชัดนะคะอย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้แฟนๆได้รู้กันนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องทิดน้อย 2565 ได้ปิดกล้องไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ